สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟครับผม
ครับ
ครับผม
วันนี้
ครับวันนี้ผมเป็นตากล้องครับ นี่
วันนี้เราสามคนจะพาทุกๆท่านมายังบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า
ห้าไร่
กี่ไร่นะก๊อฟ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่นะครับ <coughs> ห้าไร่แล้วประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยมีผู้คนอาศัยอยู่แล้วมีโจรขึ้นบ้าน เกิดการฆ่ายกครัวเกิดขึ้นใช่ไหมครับคุณก๊อฟ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณเจ็ดศพนะครับ หลังจากนั้นมาไม่นานมีผู้คนพบเห็น วิญญาณลี้ลับต่างๆในบ้านหลังนี้ รวมทั้ง
หรือไม่ก็ได้ยินเสียงเนาะ
ใช่ในละแวกบ้านหลังนี้เขาจะเป็นที่โด่งดังมากในซอยซอยนี้นะครับ ซึ่งเราไม่บอกแล้วกันว่าซอยไหน แต่ว่าอยู่ตรงที่ลำลูกกานะครับ
ของสอง
คลองสองด้วยครับ
อืม
ตรงนี้เฮี้ยนสุดๆเลยครับ แล้วพอหลังจากนั้นมาไม่นานก็ได้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกในบ้านหลังนี้ โดยการที่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี้ยาได้ลากผู้หญิงมา แล้วก็ทำการข่มขืนใช่ไหมครับคุณก๊อฟ
แล้วฆ่าเนาะ
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นมาไม่นานก็มีการ ฆาตกรรมเกิดขึ้น แต่ว่าเอาศพมาทิ้งที่บ้านหลังนี้อีก ซึ่งนับนับดูแล้วก็สิบกว่าศพแล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งสามจะพาทุกๆท่านเข้าไปเซอร์เวย์ยังบ้านข้างในนะครับ ว่าจะมีความน่ากลัวแต่ปางใด ลองมาตามกันดูนะครับ
มา
ครับ
ตามมาใกล้ๆต้าเดี๋ยวมองไม่เห็น
บรรยากาศโดยรอบแม่งโคตรน่ากลัวครับ
ครับ
อื้อหือ
คุณก๊อฟอธิบายหน่อยครับ
บ้านนี้ก็ดูเป็นบ้านสองชั้นนะฮะแต่ค่อนค่อนข้างจะไม่มีหลังคานะครับเป็นบ้านตึก นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าว่าเป็นยังไงบรรยากาศรอบๆบ้านนี่แบบ น่ากลัวแล้วก็มีมีต้นไม้ขึ้นรกปกคลุมเลยนะครับ
น่ากลัวมากเลยนะครับ อุ้ยตาแพนดูตัวบ้านนะต้า นี่คืออ่าบริเวณรอบๆบ้านนะครับ ซึ่งกี่ชั้นนะครับหนึ่งสองสองชั้นสามป่ะ
สองชั้น ครับแล้วมีมีชั้นดาดฟ้าด้วย
โอ้แล้วมีชั้นดาดฟ้าด้วย
ครับ
บริเวณห้องน้ำนี้นะครับ ที่ว่าที่ผมเล่าไปในข้างตอนต้นนะครับ ห้องนี้ครับ อ่าที่มีกลุ่มขี้ยานะครับ ลากเอาผู้หญิงมาฆ่าแล้วก็ข่มขืนแล้วศพอยู่ในนี้
ครับ
ศพอยู่ในนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสองอาทิตย์ไม่มีใครพบเห็นเลย
ครับ แล้วศพศพญาติของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับก็ถูกทิ้งอยู่หลังบ้านนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังบ้านด้วยกันเด็ด
ใช่ครับอ่ากล้องลองดูห้องน้ำนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย นี่นะครับภายในรอบๆห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาข้างในบ้านหลังนี้นะครับ
หลังบ้านจะเป็นเหมือนสระสระน้ำนะครับที่ที่บอกว่าเมื่อกี้ที่เป็นญาติของผู้หญิงคนนั้นนะฮะที่โดนทิ้งเข้าไปโดนฆ่าแล้วก็ทิ้งเป็นหลังบ้านนะครับเป็นบ่อนะบ่อน้ำ
นี่ครับบ่อนี้นะครับบ่อนี้ครับท่านผู้ชมครับที่มีการทิ้งศพ กี่คนนะครับครับ บ่อนี้รู้ป่ะกี่คนนะตอนนั้น มีศพได้นะ
หลายศพครับประมาณประมาณสี่ศพครับ
ครับ ครับบ่อนี้นะครับลองดูนะครับ
ซึ่งเป็นญาติของผู้หญิงผู้หญิงคนที่โดนข่มขืนเมื่อสักครู่ในห้องน้ำ
ครับกล้องกล้องลองซูมมากล้อง โอ้ยบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลยนะครับ ยาวไปเลยแล้วส่วนด้านหลังนี่คือ ลักษณะเหมือนจะเป็นคลองนะครับ
ใช่ครับ น่ากลัวครับ
เป็นคลองแล้วก็เป็นป่าไปหมดเลยนะครับ เป็นป่าไปหมดเลยแล้วก็จะมีทางเดินข้างๆยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลย
ถึง ใช่ครับ
เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่มากห้าไร่ นี่นะครับตัวบ้านนะครับโดยรอบๆนะครับเราจะลองมาเข้าดูข้างในกันนะครับ อันนี้คือทางเข้าด้านข้างนะครับเพราะว่าด้านหน้าทางพวกเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนื่องจากว่าป่ารกไปหมดแล้วครับมีน้ำหยดใส่หัวพวกเราด้วยนะครับ น้ำเหี้ยอะไรวะ
น้ำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยน้ำหยดครับโอ้ยตอนนี้เราเข้ามาในบ้านแล้ว
ครับนี่คือบรรยากาศภายในนะครับ
ตึบตึบ ภายในครับโอ้โห
ดูรอบๆบ้านนะครับ น่ากลัวมากโอ้ย กล้องแพนทั่วๆเลยนะครับ
อุ้ย
เพดานนี่คือ
เพดานนี่เปิดนะครับ
เพดานนี่อ่าเพดานชั้นสองนี่คือไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแต่
ครับเป็นบ้านเป็นบ้านกึ่งกึ่งปูนกึ่งไม้ครับด้านบนก็จะเป็นเป็นเป็นพื้นไม้เนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่เห็นเขาบอกว่ามีคนมาผูกคอตายแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าเชือกน่าจะหลุดไปแล้วนี่ครับเมื่อก่อนเชือกจะห้อยตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะก่อนหน้านี้อ่าผมเคยเข้ามาดูกันแล้วเมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วผมเคยเข้ามาดูกันทีหนึ่งวันฮาโลวีน
ครับ
แล้วเมื่อก่อนตรงเนี้ยจะยังมีเชือกที่เขาแขวนคอตายอยู่นะครับ
เพราะคนคนไทยเขาจะถือนะฮะว่าเขาจะไม่ย้ายในเชือกที่ที่มีคนตายแล้วจะไม่ย้ายจะอยู่อยู่อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะไม่ใช้วิธีการตัดหรืออะไรนะครับ
ครับ
นี่เป็นโดยรอบนะครับ โอ้ยข้างบนนะครับกล้องกล้องตามมาดูข้างบนหน่อยกล้อง ข้างบนน่ากลัวมากเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรา
แต่ตรงบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำที่ที่ที่แตกแตกหักอยู่แล้ว
ครับที่เมื่อก่อนเคยมีศพเคยมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นแล้วก็มีศพ ศพก็ถูกพบอยู่ในนี้ด้วยนะครับสมัยก่อนบ้านหลังนี้นี่อ่า ตอนสมัยที่ยังมีผู้คนอยู่ก่อนที่ครอบครัวนั้นจะถูกฆาตกรรมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่งเลยในย่านนี้ซึ่งสมัยนั้นแถวนี้จะเป็นป่าหมดเลยแล้วก็ค่อนข้างเปี่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าข้างในห้องนี้มันคือห้องอะไรนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะ แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะไอ้เชี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
มันมันเหมือน
มีเป็นเห็นเป็นเงาเงาที่มันก๊อตเมื่อกี้
ใช่ใช่มันเหมือนอะไรดำๆสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
เอ้ยไฟไฟไฟฉายดิไฟ
ป้าเห็นป่ะเมื่อกี้
แวบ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 ไม่
เมื่อกี้
เป็นเงา
แน่ใจ
ลองลองกอลอง
เงา
เออ
กอเทปดูนะครับท่านผู้ชมครับลองกอเทปดูอาจจะเห็นอะไรบางอย่าง
บริเวณชั้นสองไม่น่าจะขึ้นไปได้นะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีพื้นแล้วแล้วก็บันไดก็จะหักไปหมดแล้วฮะจะเห็นแต่เมื่อกี้เห็นเป็นเงาขึ้นไปข้างบนนะฮะ ใช่ไหมก๊อต
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
มีอะไรมาต้อนรับเราเปล่าพี่ก่อน
แล้วพอขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นอ่าประตูเลยนะครับลองลองกล้องกล้องซูมเลยนะครับ
ครับผม แต่ประตูก็จะเป็นประตูที่ยังถูกปิดอยู่นะฮะ
ใช่ครับ บรรยากาศน่ากลัวมากเลยนะครับ เหมือนกับอ่าเขาต้องการที่จะสื่อให้เรารู้ว่าไม่ให้ใครก็ตามขึ้นไปชั้นสอง
ไม่ให้เราเข้าไปใช่ เมื่อกี้เห็นเห็นเนาะเห็นสามคนเลยป้าเห็นไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
เออเห็นเป็นเงาเงา
มันเหมือนเป็น เป็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มนิดนึงดำๆโอ้ย
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้เดี๋ยวเราดูตรงนี้ด้านด้านข้างบ้านทางนี้ดีกว่า
ด้านข้างหนึ่ง
ครับ
อ่า ด้านข้าง โอ้ข้างบนน่ากลัวมากเลยครับ
ถึงแม้ว่าก็ยังยังมีหมู่บ้านอยู่ข้างๆนะฮะแต่ก็ยังสร้างความสะพรึงกลัวอยู่นะฮะเพราะมันมืดมากๆเลยในย่านนี้
โอ้ยตรงนี้จะเป็นป่าหมดเลยนะครับ ในรัศมีห้า ห้าไร่ จะเป็นป่าหมดเลย เหมือนจะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีรถตำรวจมาข้างหน้าแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะพวกเราอาจจะโดนบุกรุกได้แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันอยากให้ทุกทุกท่านได้เห็น
ความน่าสะพรึงกลัวของที่นี่ครับ
บรรยากาศใช่บรรยากาศความน่าสะพรึงกลัว
เพราะว่าล่ำลือกันมานานแล้ว
ใช่ บ้านหลังนี้นะครับ น่าจะสิบกว่าศพเบ็ดเสร็จรวมๆกันแล้วทั้งข้างในและข้างนอกรวมกันสิบกว่าศพนะครับบรรยากาศข้างบนโอ้โหอยากให้ทุกท่านดูอีกทีนึงนะครับ
อืม
กล้องตามมาดูข้างบนหน่อยกล้องกล้อง อุ้ยข้างบนแม่งน่ากลัวว่ะ
สุดไปเลย
ถ้าเราขึ้นมาเมื่อกี้เราก็จะเจอนั้นเฮ้ยก๊อฟอะไรวะ
อะไรวะ เฮ้ย
กล้องตามดิ
เหมือนมีตู้นะเว้ย
น่ากลัว
ฮะ
เหมือนมีตู้อยู่ข้างบน
ไหน
ตู้ตู้ตู้
ตู้ไหน
ตู้ใส่ใส่ของใส่อะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ตู้ยังอยู่ ตู้ที่สมัยก่อนอ่าผู้ที่เป็นภรรยาของเจ้าของบ้าน
ที่บอกว่าโดนยัดเข้าไปอย่างนั้น
ใช่ครับถูกยัดเข้าไปในตู้หลังนี้ แล้วเมื่อกี้เงาที่เราเห็นกันก็เหมือนจะหายไปในทิศทางเดียวกับตู้ใบนี้นะครับ
อืม
กล้องอาจจะยังไม่เห็นตู้นะครับ กล้องเห็นปะ
อืมครับมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเท่าไหร่
เห็นไฟเห็นปะ ละ
เออเหมือนเห็นเห็น
เป็นอ่าลักษณะเป็นตู้ไม้เก่าๆนะครับ ซึ่งผุพังแตกไปหมดเลยแต่ว่า อ่ารอบๆตู้เนี่ยเหมือนจะมีคราบของยางน้ำเหลืองแล้วก็คราบเลือดยังคงติดอยู่ เพราะว่า
อืม
อ่ามันอาจจะมืดไปกล้องอาจจะมองไม่เห็นแล้วทางเราเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปชั้นสองได้นะครับ แต่ผมเห็นเลยว่ามันมีแบบร่องร่องรอยของคราบเลือดที่เป็นกลายเป็นสีดำๆแล้วคล้ำๆแล้วนะครับ
ก๊อฟได้กลิ่นอะไรปะ
เฮ้ย
ได้กลิ่นอะไรปะตาได้กลิ่นไหม
เออว่ะ
อืม
หาที่มาของกลิ่น
เอาแล้ว
กลับทัวร์ก๊อฟ
ครับเพอ
ไม่ดีแล้วอ่ะกลับกลับทัวร์
เออ ครับเพอกลับเพอโอ้ยไม่ดีแล้ว ไอพี่ไปเถอะวะ ไปเถอะ
เฮ้ยไหนลองดูห้องนี้หน่อย ยังข้องใจกับไอ้เงานั่นอยู่เลยอ่ะ อุ้ยขนลุกเลยอ่ะอุ้ยแม่ง รู้สึกอึดอัดมากเลยตอนเนี้ย คือบอกเลยนะครับว่าถ้าให้ผมเข้ามาคนเดียวนะครับ จ้างผมล้านหนึ่งผมยังไม่กล้าเข้าเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไหนเรื่อง
เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินบ้างเสียงบอกว่าอย่าเลยอ่ะ
เออเฮ้ย เฮ้ยเบอร์บอกว่าอย่าอย่า
อย่า
ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินไหมครับ
เอาจริงๆเลยดิ
คุณทุกท่านลองลอง
เฮ้ยถึงเรากลับตั้งแต่ตอนเงาแล้ว
เออ
ข้างบนน่ากลัว
ข้างบนน่ากลัวมาก
ถ้ายังไงเดี๋ยวพวกเรา ขอลาไปก่อนนะครับ เจ้าของบ้านขอลาไปก่อนนะครับ
เอาครับ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาใหม่นะครับ
สวัสดีครับไปละ
เดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ